นี้ผมก็อยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ วันนี้มาเจออาจารย์ท่านหนึ่งแล้วนะครับ มาถามความคิดเห็นท่านดีกว่านะครับ ว่าท่านคิดอย่างไรเกี่ยวกับการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนนะครับแล้วก็สอนอย่างไรสอนควรจะสอนอะไรบ้าง แล้วก็มีสื่ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวเลยละกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ครูก็ชื่อครูเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว <laughs> ชื่อจินนิพาพิพัฒน์วงศ์ค่ะสอนระดับชั้นป .4 ที่โรงเรียนชลบุรี16นะคะ ตอนนี้มีอะไรมาถามครู
ก็อยากถามอาจารย์ว่าในความคิดของอาจารย์นะครับว่าการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนควรสอนอะไร
ก็ควรจะสอนนะเพราะเด็กวัยรุ่นก็มีความสนใจทางด้านเพศอยู่แล้วนะแล้วยิ่งตอนนี้มีลักษณะของเบี่ยงเบนทางเพศอีกนะก็มีปัญหาพูดถึงนะก็คิดว่าโรงเรียนน่าจะจัดการสอนให้เขารู้ อย่างน้อยในเรื่องของสรีระทางพละศึกษาก็มีใช่ไหมสรีระเป็นยังไง จะปฏิบัติตนยังไงในการเกี่ยวกับดูแลรักษาสุขภาพอนามัยนะรวมไปถึงเพศก็แค่ขั้นพอที่ว่าให้รู้ว่า ไอ้ปฏิสนธิอะไรเท่านั้นอ่ะนะไม่ต้องลึกซึ้งถึง การแสดงเพศสัมพันธ์หรืออะไรอย่างนั้นนะเพราะเด็กเขาก็ขวนขวายอยู่แล้วในเรื่องของข้างนอกสถานที่นะตรงนี้ในโรงเรียนแล้วก็จัดให้เขารู้ตามขอบเขต นะตามไว้ที่เขาควรจะ เรียนรู้
แล้วอาจารย์คิดว่าในการสอนตรงนี้ครับควรจะสอนอย่างไรให้เขารู้สอนอย่างไร
สอนอย่างไรนะเท่าที่ครูเห็นใน เห็นพลานามัยนะก็มีไอ้โครงเขาเรียกอะไรนะที่เป็น เขาเรียกอะไรนะโครงอ่ะที่เป็นโครงตัวคนอ่ะแล้วก็แสดงออกมาเป็นชิ้นส่วนอะไรเงี้ยนะ ก็ให้เห็นของจำลองนะแล้วก็อาจจะมีภาพยินภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยนะภาพยนตร์ก็เท่าที่ครูได้เคยเห็นเนี่ยก็คือเขาแสดงถึงว่า ชีวิตของวัยรุ่นเนี่ย ที่ไปมีเพศสัมพันธ์แล้วมันจะเกิดผลเสียยังไง ส่วนใหญ่ที่เคยพบมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะแล้วก็เกิดความว่า ไม่รู้ถ่องแท้ก็จะ หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยทำให้มีผลเสียต่อการเรียนมากๆแล้วในสุดก็คือชีวิตล้มเหลว
แล้วอาจารย์คิดว่าในการสอนเนี่ยควรจะใช้สื่ออะไรบ้างมีสื่อที่ในการสอนให้นักเรียนได้รู้ของครู
ก็ถ้าจัดทำได้นะไม่เสียงบมากเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องใช้งบเยอะก็พวกภาพยนตร์วิดีทัศน์อะไรเงี้ยที่เป็นภาพเคลื่อนไหว อย่างเงี้ยนะภาพรูปภาพก็ รูปภาพมันก็เห็น ทั่วไปอยู่แล้วทีวีอะไรนักเรียนก็ จะหาดูได้อยู่แล้วนะนักเรียนก็ชอบค้นคว้าบางทีอาจจะมากกว่าครูด้วยซ้ำ ก็ให้เขามาอภิปรายกันก็ได้นะอภิปรายกันว่าจากประสบการณ์ของเขาอะไรเงี้ยนะว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ตามนะให้เขามาอภิปรายให้เขาได้แสดงความเห็นให้เขาได้แสดงออก
แล้ว
เขาก็จะรู้สึก พอใจแล้วก็เหมือนกับว่าตรงใจเขามากกว่าที่ครูไปพูดอยู่ฝ่ายเดียว
และสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากให้ถึงเกี่ยวกับการสอนศึกษาในโรงเรียนหรือในประเทศไทยนะครับว่าควรจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับอยากให้ฝากถึง
ก็ คือเวลานี้อย่างที่พูดนะมันมี เพศที่ 3อะไรเงี้ยมากแล้วก็จะแปลงเพศอะไรต่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ คือ ใจจริงอะนะใจของครูมันก็เหมือนกับจะโบราณไปเปล่านะคือไม่อยากจะให้มันเปลี่ยนไปถึงขนาดนั้นนะ คือก็พ่อแม่นะก็มีส่วนสำคัญในการจะถ้าพ่อแม่เขาส่วนใหญ่ก็ยินดีนะเท่าที่ครูฟังมาเนี่ยพ่อแม่ยินดีเอาละตามใจลูก อะไรอย่างเงี้ยก็ เราจะทำไงระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนะ ก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วนะ นี้ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยมันจะเห็นว่าเยอะมาก ไม่รู้มันจะเป็นการว่าตามกันหรือยังไง แล้วก็อย่างพวกอะไรอ่ะพวกการแสดงออกหรือว่าประกวดนางสาวไทยอะไรมีแปลงเพศอะไรกันอย่างเงี้ยนะมันทำให้มันขยายกว้างไปอ่ะ ก็เป็นห่วงเหมือนกันแล้วพระก็ยังเห็นไหมพระยัง <laughs> อย่างนี้นะอย่างเงี้ยนะทำให้มันเสื่อมเหมือนกันนะในบางจุด
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ จินตภามากนะครับที่ได้ แสดงทัศนคติเกี่ยวกับว่าการสอนภาษาในโรงเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปตามอาจารย์ท่านอื่นกันต่อไปเลยนะครับตามเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานแนะแนวแล้วนะครับมาสอบถามความคิดเห็นของอาจารย์เขาบ้างว่าเพศศึกษาปัจจุบันเนี่ยควรจะสอนอะไรสอนอย่างไรแล้วก็ควรจะสื่ออะไรบ้างรวมทั้งอาจารย์อยากให้อาจารย์เขาฝากถึงการสอนภาษาในโรงเรียนด้วยนะครับวันนี้มาคุยกับอาจารย์ท่านนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์แนะนำตัวครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวเลยครับ
สุกัญญาพรพิบูลค่ะเป็นครูแนะแนวของโรงเรียนธนบุรีสุขบก
ครับก็อยากถามอาจารย์ว่าเพศศึกษาเนี่ยควรสอนอะไรบ้างนะในความคิดของอาจารย์ครับว่าปัจจุบันนี้เพศศึกษาเนี่ยควรจะสอนอะไรบ้าง
สำหรับโรงเรียนเราเนาะ ธนบุรีสุขบกก็มีทั้งเด็กม.ต้นแล้วก็ม.ปลาย เพศศึกษาในการสอนเข้าสู่โรงเรียนเนี่ยนะคะก็ถ้าเป็นระดับม.ต้นนี่ก็น่าจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายนะให้เขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยรุ่นของเขาเนี่ยเป็นยังไง นะคะแล้วก็ให้รู้จักการ ดูแลตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของ สุขภาพทางเพศและการเปลี่ยนแปลงให้เขารู้ว่ามันจะมีเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแปลง กับเขาบ้างในวัยนี้และถ้าเกิดไป อะไรมีความสัมพันธ์กันระหว่าง ต่างเพศมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็จะน่าจะสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของ ค่านิยมนะคะของความเป็น ผู้หญิงไทยหรือชายไทยควรจะปฏิบัติต่อกันอย่างไร แต่ถ้าเป็นในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยก็ควรจะเน้นเรื่องที่ว่า ถ้าหากว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมหรือว่าการมีแสดงความรักต่อกันที่มันเกินเลยไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะและก็ ควรจะ ไปในถึงขั้นที่ว่า ถ้ามีเพศสัมพันธ์กันแล้วถ้ามันไม่ปลอดภัยมันเกิดอะไรนะคะและถ้าต้องการให้ปลอดภัยนะคะเราควรจะทำยังไงตรงนี้เราก็ควรจะ ใช้การวิธีสอนเนี่ยให้เด็กเขาได้รู้นะคะว่าจะป้องกันตัวเอง
แล้วก็ข้อนี้นะครับจะถามอาจารย์ว่าควรสอนอะไรบ้างควรสอนอย่างไรนะครับในเรื่องของ
สอนอย่างไรเกี่ยวกับเพศศึกษา สอนอย่างไรก็คือน่าจะสอนให้เขาได้รู้ว่า เขาควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไร นะคะ แล้วก็วิธีการสอนนี่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการยกตัวอย่างหรือเป็นกรณีศึกษาอะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะเกิดอะไร กับตัวของเขา นะคะ แต่นี้มันก็น่าจะมีหลายระดับนะทั้งระดับมัธยมต้นเนี่ยซึ่งปัญหาอาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นม.ปลายเนี่ยปัญหาค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเป็นวัยที่อาจจะ เริ่มที่จะมองกันเริ่มที่อยากจะแสดงความรักต่อกันซึ่งเด็กก็อาจจะมีค่านิยมบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้เราก็อาจจะสอนให้รู้จักวิธีการป้องกันแล้วก็สอนในขณะเดียวกันก็น่าจะสอดแทรกเรื่องค่านิยมของความเป็นไทย
แล้วในส่วนของสื่อที่ใช้สอนที่ในความคิดอาจารย์ครับว่าใช้สื่ออะไรบ้างในการสอน
สำหรับสื่อตอนนี้นะคะที่เข้ามาในโรงเรียนนี้ก็คิดว่ายังน้อยอยู่นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นประเภทของการจัดกิจกรรมนะคะสื่อที่โรงเรียน อยากจะได้และคิดว่าเวลาใช้สอนนักเรียนแล้วน่าจะมีประโยชน์มากคือเด็กได้เห็นจริงแล้วก็ได้รู้จักวิธีการป้องกันเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนค่านิยมไปได้นี่ก็น่าจะเป็นสื่อ ทางด้านเทคโนโลยีอาจจะเป็นภาพ นะคะให้เด็กได้ดูนะคะแล้วก็ได้เกิดแนวคิดว่า จากตัวอย่างที่เห็นเนี่ยมันสะท้อนให้เขาได้รู้สึกอย่างไร แล้วเขาน่าจะเปลี่ยนความคิดอย่างไร เพราะเมื่อเขามีความรู้และเปลี่ยนแปลงความคิดได้ก็คิดว่าพฤติกรรมที่แสดงออกในเรื่องของความรักนี่ก็อาจจะอยู่ในขอบเขตที่พอเหมาะสมนะคะเพราะว่าความรักคือ
และอาจารย์ฝากถึงการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนว่าอาจารย์จะฝากถึงอะไรเกี่ยวกับการสอนเพศศึกษาบ้าง
ค่ะสำหรับเพศศึกษาในโรงเรียนนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นการบูรณาการกันนะสำหรับอาจารย์ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านสุขศึกษาแล้วก็ทางด้านนักเรียน น่าจะมีความเชื่อมโยงกัน ในสิ่งเหล่านี้
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สุญญามากนะครับ ที่ได้ ให้ข้อคิดเราว่าเพศศึกษาในโรงเรียนเนี่ยควรเป็นอย่างไร แล้วก็เป็นในทางที่ใดบ้างนะครับ แล้วก็ต่อกันที่อาจารย์ท่านต่อไปเลยกันครับ
ค่ะ